ก็ขอเจริญพรคุณย่าคุณโยมอุบาสกอุบาสิกา พุทธบริษัทญาติธรรมสาธุชนทุกคนทุกท่านนะ วันนี้ก็จะพาเดินชมบรรยากาศรอบๆ หมูนะ คุณย่าคุณโยมทั้งหลาย อันนี้ฝั่งทางทิศตะวันตก ไอ้ที่เห็นตรงนั้นนะ แล้วก็มีเพิงพักออกมานะ ตรงนั้นเป็นหน้าต่างนะ คุณย่าคุณโยมทั้งหลาย แล้วก็ไอ้ที่ดำๆ นั่นก็คือว่าขาหมูนะ ขาหน้า แล้วก็ไอ้ตรงนี้นะ ไอ้มีช่องลมตรงนี้ อันนี้เป็นขาหมูขาหลัง คุณย่าคุณโยมทั้งหลาย อันนี้ต่อเติมออกมาเป็นหางหมูต่อเติมออกมานะ แล้วก็ไอ้รูตรงนี้เห็นไหม ไอ้รูตรงไอ้ที่สุดมุมหางหมูไปนั้นนะ เนี่ย งูมันก็เข้าไปรูนี้แหละนะ มีงูอยู่สองตัวนะ เพราะฉะนั้นมันก็เข้าๆ ออกๆ นะ เป็นที่อยู่ของมันนะ เราอยู่กับงูก็ต้องระวัง อันนี้ก็ขนออกมาจากตรงช่วงหางหมู ก็จัดได้พอประมาณนี้แหละนะ ไม่เรียบร้อยมากมายนัก นี่ก็จะพาขึ้นไปดูหลังหมูทีนี้นะ ขึ้นไปดูหลังหมู วันนั้นอาตมาภาพก็นั่งอยู่ตรงสังกะสีนี่นะ งูมันก็คลานเลื้อยคลานเข้ามาตรงนี้นะ แล้วก็เข้าไปอยู่ในกองไม้นี้นะ ก็คือว่าเข้าละ หางหมูเข้าตรงหน้าต่างนี้ได้ เป็นที่อยู่ของมันนะ แล้วก็ตรงที่ที่มันเข้า ก็คือบริเวณนี้ วันนี้จะให้ดูนี่ นี่มันเข้าไปรูนี่ตรงกระเบื้องนี่ อันนี้ก็เป็นขาหมูขาหลังนะ ขาหลัง ตอนนี้กำลังขึ้นไปบนหลังหมู ตรงนี้ก็เป็นต่อเติมออกมา แล้วก็เป็นทางเข้าอีกทางหนึ่งตรงนั้นด้านข้าง นี่ มีหมาด้วยนี่ ไอตัวที่นี่ขึ้นไปอยู่บนนี้ นี่ อันนู้นหูหมูนะ หมูนอนหมอบอยู่ คู่ลู่อยู่นะ นี่คือหมู นี่ หมาขึ้นมาอยู่บนนี้นะ ลงไปแล้ว นี่หมูนะ ถ้ำหมูคือว่าไม่ใช่ถ้ำที่ว่ามันอยู่ เป็นถ้ำอยู่ตามเขานะ ถ้ำคือว่าเป็นหมูมันอยู่บนดินนี่แหละนะ บนดิน ไอ้ตรงหัวหมูตรงคอหอยหมูนะ คอหอยมันก็จะเป็นหินนะ เป็นหินตั้งอยู่ ก็เริ่มจากหินก้อนนั้นแหละนะ แล้วก็สร้าง แล้วก็ปั้นมา นี่ปั้นมาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เป็นช่องระบายนะ อากาศนะ ขึ้นไป อ้อ นี่ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ ไอ้ที่ต่อเติมไว้นั้นหางหมู ตรงนี้ขาหมูนะ แล้วก็ตรงนั้นนะก็ขาหมูขาหลัง นู่นช่วงหาง บ้านงูใหญ่กว่านะ ได้ยินมาตั้งนานแล้วนะงูที่มันอยู่ในนี้นะตั้งแต่ตอนที่เป็นเด็กนะ แต่ทีนี้ว่ามาตอนนี้นะมันก็เป็นเวลาหลายปีแล้ว จะว่าเป็นงูสองตัวนั่นนะก็ยังไงอยู่นะงูมันจะอายุยืนอะไรประมาณขนาดนี้เพราะเราก็อายุมากแล้ว อันนี้ก็เป็นขาหมูนะอันนี้ปิดประตูไว้นะถ้าเปิดไว้มันก็เข้า ตรงช่วงขาหมูนะก็แล้วก็ขานี้นะ ขานี้ก็ปิดเอาไว้เช่นกันนะก็เข้าได้เหมือนกันแต่ขานี้ไม่ค่อยเข้านะ งูไม่เข้า แต่งูจะเข้า นั่นขาหลังนะขาหลังสองขานี้สามขานะมุมหลังนู่นนะ ที่มันเข้า นี่ก็จมูกหัวหมู ก็เป็นลักษณะแบบนี้ คนก็อยากเห็นนะอยากเห็นก็มาเที่ยวนะเข้าไปได้ เปิดให้เข้านะ นี่อยู่ข้างบนเป็นอย่างนี้นี่หูมันเนี่ยหูหมู หูสองข้าง หัวหมูหูหมู ช่วงที่ต่อเติมไปเป็นทางเข้า ตรงนั้นเดินเข้ามานะด้านข้างเข้ามานี่ จะเข้าทางปากหมูนี้เข้าได้นะ ก็เป็น เข้าตรงกระผงแก้มนะมีสองทางนะเข้าไป มีประตู แล้วก็มีตรงช่วงหัวหมูตรงนี้เป็นกุฏินะ เป็นกุฏินะเป็นอีกชั้นหนึ่งถึงยกขึ้นมาจาก สูงหน่อยนะอยู่ตรงบริเวณนี้ แล้วก็หลังจากตรง นี้เสร็จแล้วก็อยู่ตรงช่วงนี้นะ ไม่ใช่ช่วงนี้นะ ช่วงตรงนี้นะ ช่วงตรงนี้ต่อจากขาหมูนะเนี่ยช่วงตรงนี้แหละ มันจะมีประตูนะประตูเหล็กอยู่ข้างในนะสองบาน ประตูเหล็ก ก็สามารถที่ว่า จะดูได้นะสามารถที่ว่าเปิดเข้ามาได้แล้วก็ดูได้แล้วก็เดินออกไปที่ว่าตรงบริเวณหางหมูหางหมูก็อยู่ที่เห็นนะที่ถ่ายให้ดูนะ ส่วนที่เห็นตรงนั้นก็คือเป็นกุฏิของอาตมาเองอยู่ที่ริมเชิงเขาตรงนี้นะ นี่ก็ประมาณนี้บรรยากาศนะ นี่มะขาม ปีนี้มะขามไม่ดกมากนักนะ ต้นนี้ก็ หวาน ใช้ได้เลยนะ คุณย่าคุณโยมทั้งหลาย ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคคลทุกคนทุกท่านนะ อาตมาภาพก็ขอเจริญพร